เนี่ยบอลลองพอ องลงกันเหรอ
จะออกนะ น่ะไอ้เสียยูน่ะ น่ะไปกันเป็นแบบนี้
ไอ้เหี้ยนะ
งูก่ะ
เนี่ย
เอาไปกำกะ
โอ้
เอาเฮ้ยมันจะลงบ้านบ้านเร็วเร็ว
โห
เร็วมันจะบุญ กลับมาเพ่ เร็ว กลับมาเพ่กลับมาเพ่ เดี๋ยวบุญเข้าปืนต่อยนะ
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ล้างล้าง ลา
จับสายด้วยอ่ะจับสายด้วยอ่ะ
เนี่ย
จับสายด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อย่าห่างมือนะอย่าห่างมือนะ
เดี๋ยวไปก่อน
เออมันมาจะอยู่
เออเจ็บ
ครบนะครบนะ
หนีหนีหนีปล่อยปล่อย
เดี๋ยวมันขึ้นนี่มันขึ้นนี่
เดี๋ยว
กำสายด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวมันอยู่ไหน
เดี๋ยวปืนนี่
ปืนนั่นนะปืนนั่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยหันละ ปล่อยปล่อยปล่อยเลย
นี่นี่
ปล่อยปล่อยปล่อยอยู่แล้วกูอยู่แล้ว ปล่อยปล่อยปล่อยอยู่แล้วกูอยู่แล้ว
กูกำหัวไว้แล้ว
กูกำที่สาย
มึงปล่อยดูกระดูกมันลั่นหมดแล้ว
ปล่อยแล้วเนี่ยปล่อยปล่อย
ปล่อย
ปล่อย
ตายแล้วก็
ปล่อย
โอ้ตายเห็นแล้วก็นะ
พัดเพชรมา
เดินเล่นไปได้
น่ะกูว่าแล้วกำที่สายบอกควาย มึงกำที่สายแล้วกำมันเออ
เอาละ
พัดเพชรไปเย็น ไป
เดี๋ยวกี่เดียวปลาตะไดอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ ตีเดี๋ยวมาอีกล้องขึ้น เต็มเลย
เรางมนี่พอ
ลองนี่ไปหรอ เฮ้ยลงตัวนึงตัวนึง
ไปอ่ะ
นั่นนั่นนั่นเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ งูก้าเฮ้ย นั่นน่ะ
ปลาไหลปลาไหลไอ้แบบแม่นปลาอย่าง
ตลาดก็
แม่นแม่นปลาปลา มันเป็นงู
ฮะ
ปลาปลา
ไปนี่อ่ะ
นี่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 ในเนี้ยในเนี้ยเนี่ยหันหางอยู่นะไอ้บอล นั่นนั่นนั่นน่ะ ดูดิมันอยู่ใต้ก้อนหินนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไหนไหนไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เย็นน้อยมีสองตัว
เย็นน้อยอ่ะในนี่ตัว เนี่ยนั่นนั่นนั่นบ้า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 น ไหน
ลงลงลง
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลงลงลง
ไอ้บ้าน
เอาไปใส่ไปเลย
เบียร์เบียร์
เดี๋ยวไอ้
โอ้เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ป่าเฮ้ย
ไปเลยน้ำแล้วกัน
นี่ตัว
นี่นี่นี่จำได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ไอ้บอลจำได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่
นะ
เอากระสังมา
เอานี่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 
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มา
เดี๋ยวพอกัน
เดี๋ยวกู สมมติติดข้างฝา ไอ้ บัดบัด ไปไป ปวด
เอาพ่อ
มีมันต้องมี
เฮ้ยนี่ไปนี่โอ้โหไปวะ
นี่นี่นี่ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
โอ้โหนั่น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 
มันริมมาปดุก
ปลาลิมปลาลิมปลาลิมมันจะปลาดุก
ไปเร็ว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 
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย
ตายไปแล้วก้านะ เฮียไปใส่ต้นเหีย
ย่ามือเทพอ่ะ มือเทพแข่งไม่อยาก เปลี่ยน โอ้ได้ปลาลิมด้วยไหม
นี่น่าจะมี
กำลังจะจับกูโอ้ยละ
มีปลาเย็น
หน้ากับองค์ลงน่ะ มันชอบอยู่มันชอบข้างอยู่เจ้ะ
คุกมดบะเฮบะบ้าบังกูบะ
ตามน้องเสือลุ่มหมดแล้ว
นี่อ่ะดีเอสงมพอ ตอนนี้น่าจะมีเรื่องอะไร นั่นน่ะ บนสวนบนบน
เป็นไงก็
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยลงไปแล้ว โดนอยู่ดิอ่ะ
เป็นไง เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วลงไปแล้วเนี่ยเนี่ยปากกลางก้าเนี่ย
ปากกลางลงแล้วเบียร์
ปากกลาง
ลงไปแล้วอันโดดตีเบียร์นะ ปากกลาง
ปากกลาง
งมเหียเลยไป ได้อยู่อ่ะ ปากกลางไง
ลองงมพอองค์ลงนี่พอเหรอ